วงดนตรีหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ สามารถถ่ายรูปกับนักแสดงได้นะคะ ถ่ายรูปกับนักแสดงได้นะคะคุณลูกค้า ลูกค้าใดนะคะที่รับชมภาพยนตร์จบแล้วสามารถถ่ายรูปกับนักแสดงทำกิจกรรมกับนักแสดงได้นะ
อาทยอยออกมาแล้วค่ะพี่น้อง
วันนี้
โอ้ยแหววเซอร์ไพรส์ไหมคะอีแหววอีแหวว <laughs> อีแหววค่ะอีแหวว
แล้วก็ใครที่อยากถ่ายรูปกับคุณเน็กนฤมลนะคะ
<laughs> ไปถ่ายรูปเลยค่ะแม่ ค่ะอีแหววอีแหววค่ะ
คุณเน็กนั่งอยู่ตรงนี้แล้วค่ะ
อีแหววอีแหวว
ฝากอีแววเลยนะจ้าแม่
เซอร์ไพรส์
ลูกค้าสามารถถ่ายรูปกับ
เพิ่งเบิ่งออกมาเมื่อกี้
แสดงได้นะคะถ่ายรูปกับคุณเน็กนฤมลได้นะคะ
อีแหววอีแหวว
ฝากอีแววเลยนะคะ
อ่าฝากอีแหววนั่นนะคะ
ฝากรีวิวหนังด้วยนะคะ
เอ อฝากรีวิวหนังด้วยว่าดีไหม
ถ่ายรูปร่วมกับนักแสดงได้นะคะคุณ
สวยไหมคะเออ
คุณอุ๋งอิงนะคะพี่แววนะพี่แววใช่ไหมพี่แววนะแล้วก็มี คุณเน็กนะ คะ รูปทำกิจกรรมร่วมกับนักแสดงได้นะคะนักแสดงจากภาพยนตร์เรื่องคายอ้อค่ะ
บิ๊กซีสันพลค่ะพี่น้อง ทะลุสามสิบล้านแล้วค่ะพี่น้อง บิ๊กซีสันพลมีเด็กรุ่นใหม่ๆที่มาเบิ่งค่ะพี่น้อง พูดอ่ะรุ่นน้อยๆก็มีค่ะนี่เพิ่งออกจากโรงเลยค่ะเนี่ย
รูปกับนักแสดงภาพยนตร์เรื่อง ได้นะ ชอบไหนนะคะถ่ายรูปร่วม นะคะ
เอาเลยค่ะ <laughs>
ถ่าย ต้อง
ร้าน เอฟ ซี เพิ่งดูหนังจบแล้วค่ะ เอฟ ซี หัวใจเพิ่งหนังจบค่ะพี่น้อง คนนั้นก็ เต็มเลยเป็นได้ค่ะอีแหวว
ถ่ายรูปกับนักแสดงได้นะคะ
เป็นได้ค่ะอีแหววงามบ่ค่ะ <laughs> นั่นละเบิ่งบ่เอออ๋อค่ะค่ะ
ภาพยนตร์เรื่องคายอ้อนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่รับชมภาพยนตร์จบแล้วสามารถถ่ายรูปร่วมกับนักแสดงทำกิจกรรมกับนักแสดงได้นะคะนักแสดงจากภาพยนตร์เรื่องคายอ้อนะคะ
ค่ะ เซอร์ไพรส์แววมาเซอร์ไพรส์
มีทั้ง
รีวิวในเด้อจ้า
เอกนฤมลนะคะน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ
เลยอ่ะ ไม่เคยเจอพี่แบบ character นี้
พี่แหววค่ะ
ใช่ไหมคะขอบคุณนะคะ
อ๋อไม่เคยไม่เคยเจอ
ไม่เคยเจอ
ตัวจริงสวยแซ่บมากค่ะ
อ๋อมแอมใน character นี้
เอากลางกลาง
โอ้ยเห็นไหมรุ่นนี้ยังเมีย
แอลว่าเบิ่งแต่มาว่านี่
บอแอลมาเบิ่งตั้งแต่หมู่บ้านมาลูก
ภาพยนตร์
เออ
เอามาเบิ่งบนโลก
ช่วยฝากรีวิวภาพยนตร์ด้วยนะคะ
แอลแอลมาเบิ่งตั้งแต่หมู่บ้านนี่ แอลแอลมาเบิ่งตั้งแต่หมู่บ้าน
จ้า อันนี้คนนี้แอลว่าเบิ่งแม่
กำลังจะดู
สวยนี่เสร็จก็รีบมาเลย
ไปดูว่าอีเดี๋ยวจะแซ่บแค่ไหนนะคะ
นั่นแหละตั้งใจมาดูโจตั้ง
ค่ะอีแหววจะแซ่บแค่ไหน
ตั้งใจมาดูโดยเฉพาะเลย
ก็คุณคุณหนาอยู่เลยเนี่ย
คุณนี่ไม่เห็นได้ไง
ขายกระบับไก่
แมนจ้ะ
<laughs>
มาอันไปรอบนั้นไม่เจอ
อ๋อ
แสดงว่าพี่ไม่ได้มาขาย
ค่ะค่ะ
รีบมาดูดูไตเติ้ลเสร็จแล้วบอกแฟนไปดูหนังเถอะรีบ
เออ
ไปรอบ
แล้วจะคุยกัน
ขอบคุณหลายๆจากหนัง
อ่ะ ดูมายังคะ
ดูมาแล้ว
เป็นไงคะ
เอ้ยแบบแซ่บมากแซ่บไหมคะ
เออไอ้ไอ้แหววแซ่บมากเห็นไหม
ฝากหนังได้ด้วยค่ะ
เนี่ยฝากหนังฝากรีวิวหนังหน่อยถ่ายด้วยกันไหมเดี๋ยวจะเดี๋ยวเดี๋ยวเอากดกล้องมายัง
ลูกค้าทุกท่านนะคะที่ชมภาพยนตร์จบแล้วสามารถถ่ายรูปร่วมกับนักแสดงภาพยนตร์เรื่องคายอ้อได้เลยนะคะ
เดี๋ยวนะแม่หยุดกล้องก่อน
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามโอเคค่ะ ฝากบอกต่อในด้วยจ้าฝากรีวิวด้วยนะคะ
และที่สำคัญนะคะฝากรีวิวภาพยนตร์เรื่องคายอ้อด้วยนะคะลูกค้าทุกท่านนะคะสามารถถ่ายรูปร่วมกับนักแสดงได้นะคะร่วมกิจกรรมกับนักแสดงได้นะคะ
ตัวจริงงามกว่าเด้ สวยไหมคะ
ลูกนี้ลูกนี้
คนเดียวกันนะคะแหวว
ลูกนี้ อีแหวว
อันนี้แหววร่างทองค่ะ
ค่ะ
อันนี้แหววในร่างจินตนาการ
เออ
ฝากหนังในด้วยค่ะภาพยนตร์ไฟออก
แล้ว เราเมื่อวานจำได้ว่าวันเขาจำได้ไหมเป็นลูกนี้
บางคนก็จำไม่ได้ค่ะ
เออใช่มาว่าว่ารูปนี้มัน
ถ้า ใช่ แต่ว่าถ้าคนที่รู้จักว่าแหมเพชรบ้านแพงก็จะรู้
รูป
ภาพยนตร์เรื่องคายอ้อด้วยนะคะ
แต่ละคนนี่เพิ่นบ่ได้ติดตามวงเฮากะกะสิเอ๊ะอยู่ว่าผู้ใด
เออ
คนเดียวกันนะคะ
คนเดียวกันนะคะ
เดียวกันนะ
คนเดียวกันค่ะ
ในสอนใน
มามาเซอร์ไพรส์
หรือว่าหนูจะต้องไปตัดทรงนี้จริงๆเขาถึงจะจำได้
เออเออลูกลูกนี้ลูกนี้สวยเลย
เล ยลูกนี้เลยสวย
ฝากด้วยนะคะ
<laughs> ค่ะ
ไปชมความแซ่บของเรา
เอาใส่รองเท้าค่ะ <laughs> รองเท้าหาย <laughs> อีกแล้วรองเท้าหายอีกแล้ว
ใส่รองเท้าไปทำเลยนะคะ
แต่จำวันที่จะคนโฆษณามาจำวัน
ท่านจะเบิร์นเดี๋ยวเขา
แต่เรื่องที่เขาเบิ่ง
อีแหววเด้งดึงมา
โอ้ยแหววเด้ง
โอ้
ฉาก
ดึง
อีแบวเร่งดึง
รถบัสคืออีแหววเด้งดึงก็เลยว่าเดี๋ยวสิไปเด้งดึงทางสปปลาว
โอ้ไปไป
ต้องรอดูคิวว่าบอสโจจะพานักแสดงไปบุกลาวตอนไหนใช
ไปเด้งดึงไหม
อ๋อเห็นมอสโจว่าวันที่ยี่สิบหกประสัน
่
ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบหกหรือยี่สิบเจ็ดเนี่ยนะ
ค่ะเดี๋ยวต้องรอติดตาม
เออ
ต้องรอดู
confirm แน่ชัด
confirm อีกทีหนึ่ง
แต่ว่าแบบข้างข้างเล่าแบบเด้งดึงมาสั่นเบาแบบนาลาแห้ง
เออเด้งดึงนะครับ
รถบัสเด้งดึง
เออเออ
มื้อนี้ มื้อนี้ก็หลายได้อยู่เส้น
เออ
ดูหัน
แม่นค่ะพ่อเพราะว่า
หลายครับเด้ มาจากฟัง
อุดรกับฝั่งซ้ายกับใกล้ๆกันนะคะคนคนขวามฟังมาก
เออมันไกลๆกันนี่เขามาหลายอีหลี เขาจะเขาจะนำไปเบิ่งคุณอีกเด้
ไป
ใช
เขาจะนำไปดูนู่นอี
เออเขาจะนำไป
่
ก
เบิ่งอยู่พุ่น
นะคะ
อ่ายกกองไป
เชิญชวนคุณลูกค้านะคะถ่ายรูปร่วมกับนักแสดงได้นะคะ
อ๋อสิบรอบ อ๋อ